สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ บ่อดินที่ใช้เลี้ยงปลาตะเพียน ส่วน บ่อทางนี้ ไม่ได้เลี้ยงปลา แต่จะใส่พืชน้ำลงไป ที่เห็นอยู่ ก็เป็นแหนเขียว ก็ไม่รู้ว่าภาษาวิชาการเรียกว่าแหนอะไร แต่ชาวบ้านมัก จะเรียกว่าผักหางเหย แล้วก็จะมีผักบุ้ง ซึ่งเป็นพืชที่ปลาตะเพียนชอบ การให้อาหารก็จะให้2เวลา ตอนเช้าก็จะเอา แหนแล้วก็ ผักบุ้งลงให้เป็นอาหาร ส่วนตอนเย็นก็ จะเป็นอาหารเม็ด ลอยน้ำ ผสมกับ รำข้าว ปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่โตช้าพอสมควร รุ่นนี้ก็เลี้ยงมา ก็ครบ1 ปีแล้ว ก็ได้ ขนาดประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้ว บางตัวที่สมบูรณ์ก็ เกือบเท่าฝ่ามือแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ